สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบันัแพง
คร บ
FC ตรงนี้ครับ มาผมมาพอกับบ่าวโทนในช่อง
มาพี่น้อง พอดีมาพออ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงอาหารพยาพานละกะ
นี่
ครับครับครับ
ขอบคุณพี่สนิท
เออ
ครับผมครับผม
ค่ะขอบคุณพี่สนิท
ครับขอบคุณ
ครับ
เลี้ยงเขา
ครับ
ครับ
ทีมงาน
ครับ
ผมครับ
มื้อนี้
ผม
เฒ่าแก่ไงพี่น้องทางเซกาเพิ่นมาเลี้ยงเขา
โอ้บ่ใหญ่ดอกอ้วนซื่อ
อืม
<laughs>
เออ เออพอดีกับมาพอกันกับบ่าวโทนพอดีพี่น้อง เออบ่าวโทน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่าวโทนคนเลี้ยงแบ่ทางพุ่นหนูเนียด พุ่น RL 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 ล่ะกะน้องสุดรอ
อาจารย์เต้ย
เต้ย
อาจารย์เต้ย
อาจารย์เต้ยทะลุมิติ
เออนี่บอกเต้ยทะลุมิติ
แม่นครับ
โอ้หัวแต่ไหนเคยได้ยินเสือ
หนึ่งในทีมงานทะลุมิติของพ่ออชิตะ
ได้ยินแต่สื่อติ
แมน
<laughs>
อืม นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งแนวกิน
ทางกับเขา
นี่ครับพี่น้อง
ทางกับเขา
กินล่างกินผ่านนี่แหละ
น่าอยู่น่ากินครับ
กำลังกินข้าว
เพราะแต่ว่าเป็นว่าให้สั่งเอามาสั่นคิดว่าเบิดปฏิห่อเมียได้บัดนี้
ห่อไปเป็นแก๊บแก๊บห่อเป็น
เออ
อัน
แก๊บแก๊บ
กินบ่เหมยกับสีฮอไปหม่อง
นั้นบ่ทันได้กินอยู่
แมน
สนามกีฬาครับ
ค่ะ
อืม
ไอ้ข้างเวที สาวหน่อยครับคืนนี้ไปพบพ่อกันได้ครับพี่น้องสนามกีฬา
อืม
บ้านแพงครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโจลาบเป็ดค่ะ
ครับตอนนี้อยู่ร้านโจลาบเป็ดครับพี่น้อง
สมสาสมลืออีหลีพี่น้องร้านโจลาเป็ดแซ่บแซ่บได้ยินแต่อุ้งหญิงกับพ่อโจมาแมันบ่มื้อนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เออเพิ่นว่าแซ่บแซ่บกันเลยเฮากันเลยมาแม่นบ่
เลยอยากไหม
เออ
มันลองมันก็น่าถืออัน
พอดี เออ
มีแต่อุ๋งอิงกินได้บ่เสยดอก
เออ
<laughs>
บัดที่นี่อยากกันเลยมาตัวส่วนพ่อวิทย์ไอวิทย์
พี่สนิทพี่สนิท
ไอ้ไงทางเสกาพี่สนิทโอ้สนิทคือวิทย์ก่อน
พี่สนิท
สนิทครับ
พี่สนิทสนิท
โอ้สนิท ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นดอกทำทา เดี๋ยวผมสิเลี้ยงดอกว่าซั่น มาฮอนี่แหละลืมกระเป๋ามาที่นี่เออ
ตามกฎกันมาเลย
ก็เลยให้พี่สนิทออกคือเก่าแผนเดิม พยาผาน
ตามแผน
ตามแผน
แผนเดิม
เอาตามแผนเนาะ
เออตามเป็นไปตามแผน
แผนเดิม
แต่เริ่มกระเป๋ายังใส่ได้ตลอด
ใส่ได้ตลอดเห็นจังไดมันบ่มีเนาะ ขายเขากับเบิดแล้วขายเขาไม่เขาก็ได้พี่สนิทก็อ่านกินว่าพุ่นแล้วพยาผานสิเลี้ยงเขาขายเขาได้แล้วเงินหลายว่าซั่นว่า
เขา
เวลาเมื่อบุญเมื่อทานเพิ่นบุญอาจจะสิไปหา
ค่ะ
เออ
ขายข้าวเขียวกับบ่ยังบ่ครับ
มือบนพี่สนิทกับสิไปอยู่ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
สิไปหาเพิ่นอยู่บ่ได้ไปบ่เคยไปได้ร้อยเอ็ดผมก็ได้
ค่ะ
โอ้ยไปเด้อพี่เด้อทักไปก่อนบ่ต้องไปเซา ไปนอน
เดี๋ยวสิจองโรงแรมจองรีสอร์ทไปให้
ครับผม
อืม
ครับผม
ค่ะ
โอ้ได้ได้
แต่ถ้าไปบ้านของครูผมก็มีหม่องให้นอนนะครับผมสิเฮ็ดซุ้มไว้
นะ
คันคายรีสอร์ท
โอ้ยว่าเป็นตะ
อ๋อ
โอ้คักยามหนาวยามหนาวคัก
อุกอังจัง
หลังบ้านน้องหญิงเลยครับสิเฮ็ดเป็นซุ้มเฟืองนี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มไฟ
โอ้วันที่ 12แม่นบ่
12 มกราครับ
เออก็ใครอยู่
แต่ว่ากับข้าวแนวอยู่แนวกินหาไปเองครับ
เออ
บ่มีให้กิน
ไก่อบฟางบ่
ใครอยู่ใครหรอกพยาบาลเรากินบ่ยาก
กินไม่ยากช่วงนี้
เรากินบ่ยากอืม
ก็พอดีแล้วนอนซุ่มไก่อบฟางบ่เอาเลยล่ะ
ไก่อบฟาง
มันสิอบคนแล้ว
ไก่อบฟางซุ้มใหม่พอดี
อืมเอาอันพี่สนิทอันอยู่อันเซกาเฮ็ดอีหยังก่อน เฮ็ดอาชีพอีหยัง
ผมเปิดร้านขายของชำน้อยๆครับ
อืม
ก็เฮ็ดแต่ว่าแฟนก็ไป
ของประตู
อยู่
ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานยามมื้อแลงยังพ้อกัน
อืม
อ๋ออันนี้เป็นนายห้างทางเซกา
แมนนายห่าง
อันนี้เป็นนายห้างทางร้อยเอ็ดอันนี้เป็นนายห้างทางบ้านหนองคู
แมน อืมอืม
คนละนายห้าง
นายห่าง นายห่างคล้ายๆกับแม่ห่างบ่ครับ
อันนั้นห้าง
แม่
แต่ว่าอันนี้เป็นห่างหมูสินะนายห้างหมูสินะ
นั่นแหละโอ้เสียดายเด้อพี่น้องเสียดายคันแม่ก้อนหน้านี้เนาะอีกทั้งกินทั้งฮอเนาะไม่ใช่ผ่านไม่ยันนี่เบาหวาน กินบ่ได้เออนั่นล่ะโอ้แต่ว่าอีพีเราก็รูปรอเนาะ
เบาหวานถามหาติ
อีหลีเด้ อืม
ผมก็โลกหลาย
อันนี้ศูนย์ร่วมพี่น้อง
ศูนย์รวม
อันนี้เบาหวานอันนั้นความดัน
ระวังกับคุ้มกันพอกัน
เออ
อันนี้ซับจ้างครับ
จ้า
มารวมตัวกัน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี จากอ้ายไส้ทางเซกามาพอกัน
ทั้งกินทั้งพอ อันนี้บ่ทันได้กินพี่น้อง
ต้องกินทั้งหัว
อืม
เพิ่นสั่งมาให้ก็สิเอาไปให้ผู้ใดก่อพี่ทน
เดี๋
คนเฮ็ดมา
ก็
ยวห่อ
ไล่เฮา
เพิ่นสิเอาไปหลังฮ้าน
ไปให้ทีมงานรถตู้ครับ
คนเฮ็ดมาไล่
นี่แหละ
ค่ะทีมงาน
อืม
ห่อไปให้ทีมงานรถตู้ครับ
รถตู้ ค่ะ
อืม
คือสั่งทุกอย่างเป็นสั่งแบบสองชุดครับ
อืม
แต่ว่าเฮากินกันแล้ว
ว่า
หมดไปชุดหนึ่งครับ
คนสิมาหลาย
ว่าเพิ่นสิตามมาตอนแรกพอดีเพิ่นว่าเฮ็ดมาลัยย้านมาลัยบ่แล้วก็เลยบ่ได้มาครับเฮาก็เลยสิห่อกลับไปให้เพิ่นนะครับ
อืมแม่หน่อยกลับไปกินข้าวอยุบปตทพุ่น
ครับแม่หน่อยก็กินข้าวมาแล้ว
แม่นบ่
กินข้าวก่อนข้าวบันแพงนะครับ
อืม อืม
ก็เลยพากันเฮ็ดมาลัยอยู่สนามกีฬานั่นล่ะพี่น้อง
อืม
มาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ FC ครับที่มีให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะก็ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณแทนน้องครับขอบคุณแทนครอบครัวรถตู้ขอบคุณแทนครอบครัวแม่หน่อยครับ
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งเนาะพี่เนาะคุณพี่สนิทกับคุณพี่หยังก่อนพี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
พิสุ
พี่สุครับ
พี่สุนั่นสุนอกจากสวยแล้วเสียงก็ดี
จ้ะ
อืม
เออสูเดียวกันคนละสูเลยเนาะอันนั้นสูสายใยบ่พี่
อ่าสู้เสร็จ
อันนี้สูเซกา
เออ
สุเซกาสุวิสา
เออ สุวิสา
เซกา
งั้นมาหาบอโทนก่อน เป็นจังไดก็ หลังจากเห็น YouTube ไปแล้ว คือได้ยินเด็ก
อุ้ย จัดจานครับ
เออ
จัดจาน
ผ่านมาเบิดแล้วคือกันแล้วว่า
จัดจาน แม่นครับผ่านมาหมด
ดราม่าก็เจอมาแล้ว
โอ้ย
บ่าวโทษเจอดราม่าไปเต็มๆดราม่ายังของวัดนั่นน่ะ
ดราม่าป้าย
ป้ายหามไทยน่ะบอก
ห้ามถ่าย
โอ้
FC ว่าเจ้าดังเลยเด้บ่าวโทนเจ้าดังเลยเด้เจ้ามีดราม่าแล้วว่าซั่นโอ้ผมก็ดังปานนั้นบอ
เออ
วิธีของคนจะดัง
กว่า
เออวิถีของคนดัง
อันนี้มื้อนี้แห่งพอมาสู่รูปแบบแล้ว
อืม อืม
ขนาดผมลีอยู่หลังบ้านก็ยังมีคนไปดราม่าผมอยู่
อืมมันบ่มีบารมีบ่เกิดไปเจอมาเพิ่นแล้วพวกเจ้าเจอบ้านนั่นอืม
เฮ็ดป้ายซื่อๆก็เฮ็ดขนาดสิเฮ็ดป้ายซื่อๆติดเรือนเจ้าของก็ยังบ่ได้ผมว่า
เออ
แล้วผมสิเฮ็ดหยังได้ผมว่า
อืม
แต่ว่า 99% ก็คือว่าเฮ็ดเลยบ่าวโทนจัดขึ้นมาติดฟ้าวติดฟ้าวติดน่ะ
อืม
สิมีอยู่ 1% ล่ะที่เป็นดราม่าก็บ่เป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังถือว่าเป็นการติเพื่อก่อจังสิไปเฮาก็ถืออันใดเฮาปรับปรุงได้เฮาก็ปรับปรุง
เพราะว่า แม่นครับ ครับ
อันใดเฮาแก้บ่ได้เฮาก็
บ่แก่
ตามนั้น <laughs>
ผมบอกเลยว่าอันไหนผมเฮ็ดนำได้บอกแนะนำมาเลยครับอันไหนผมเฮ็ดนำได้ผมก็เฮ็ดอันใดเฮ็ดบ่ได้ผมสิติดไว้ก่อนผมว่า
ค่ะ
เฮ็ดได้มื้อใดก็ค่อยว่ากันนะครับ
นี่ล่ะวิถีมันเป็นซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ผู้เบิ่งก็เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ตีตีแล้วก็เบิ่งอยู่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้มีอยู่ผู้หนึ่งเพิ่นมาตีผมตั้งแต่3 เดือนที่แล้วเด้
บ่
ข่อยสร้างเจ้าแฮงข่อยสร้างเจ้าแฮงข่อยเซาติดตามเจ้าข่อยเซาเบิ่งคลิปเจ้าแล้วแต่เท่าซุมื้อก็ยังเห็นมาคอมเมนต์อยู่
อ้าว ก็ดีปานนั้นตัวเพิ่น อันนี้เนาะ
เฮ็ดอีหยังขึ้นเนี่ยโอ้ยเจ้าคือดีแต่ผมว่ามามามาเดี๋ยวสิต้มไก่สู่กินกันเลยว่ะ
อืม
สร้างผมจังไดมาคอมเมนต์ผมสู่คลิป
เลิกเลิกดิ
อืม
แม่นแล้วข่อยสร้างเจ้าจักเฮ็ดอีหยังบ่ถูกตาจักอย่างพุ่นน่ะ
อืม
เซาเบิ่งเซาติดตามเจ้าแล้วล่ะเออแต่เจ้าก็มาคอมเมนต์ให้ข่อยมามาถือว่าเป็นไอ้ FC คนหนึ่งเลยเด้นี่ที่คอมเมนต์ให้ตลอดนี่
อืม
ฟ้าวมาเด้อสิต้มไก่สู่กินผมก็เลย
มื้อแลงก็สิพ้อหมู่นี้อีกคือเก่าล่ะพี่น้องสิไปอยู่ทางหลังติแม่นว่าพี่โทน
แม่นครับ
อืม
สิไปเฝ้าเต้น
กับพี่สนิทกับพี่สุก็สิวนๆเวียนๆอยู่หั่นเนาะพี่เนาะ
วนวนอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
เออ
อยู่หน้าเวที
ผู้ใดผ่านไปทางเสียกาเด้อพี่น้องเด้อ FC แฟนคลับสาวน้อยเพียนแพง
ครับ
เออ
แวะได้เลยครับ
แวะได้พี่น้องร้าน
ร้าน
ไปเที่ยวห้างนาคาด้วยค่ะเด้อ
อยู่ไสก่อนพี่
อยู่สี่แยกบ้านซางครับ
สี่แยกบ้านสร้าง
สี่แยกบ้านสาง
ครับ
บ้าน
ร้านนี่ยังก็ค่ะ
บ้านซาง
อืม
ร้านสร้างนครสอง
ร้านสร้าง
ร้านสร้างนครสอง
สร้างนครสอง
สร้างนครสอง
โอ้โหร้านใหญ่เด้นี่ฟังเสียงซื่อนี่
ผู้ใด ผู้ใดไอ
แสดงว่าสาขาหนึ่งผู้ใดดูแลครับ
เออ
สาขาหนึ่งยกเลิกไปแล้ว
<laughs>
อ๋อจะมาเปิดสาขาสอง
เปิดสาขาสองก่อน
แล้วก็จะเปิดสาขาสาม
สาขาสามสาขาหนึ่งเอาไว้ที่หลัง
บ่สาขาสองกับปิดตามไปอีกบ่ ว่าแม่นจะสั่นดอกเดี๋ยวพี่
แต่ว่ามันก็มี
สาขาหนึ่งของพี่สาวปิดไปแล้ว
ร้านสร้างนครวัสดุก่อสร้างของพวกญาติเครือญาติกันอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อื ม
ขายของเบตเตอร์เลส
เบ็ดเตล็ดกับวัสดุก่อสร้างพวกอย่างเล้ย
โอ ปานนั้นยังสิท่อมตัวว่าบ่รวยอยู่เด้พี่น้อง
ครับ บ่แม่นไอ้มันเป็นเครือญาติกันอยู่ในหัน
โอ้เพื่อญาติกันซ้ำสิเข้านี่ล่ะ นั่นแหละพี่น้องผู้ใดสิเส้นปูนเส้นทรายก็ไปเส้นน้ำพี่น้องเพิ่น
เส้นหินเส้นใจ
บอกว่ามาจากช่องไอ้มังกรอีสาน
อย่าแต่ไม่ว่า สิแห่ไปเป็นอย่างนี้ไม่ไปบ่นำไปใส่ได้ข่อยบ่ได้ไปใส่ได้ เอาล่ะพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีทางเซกาพี่น้องผู้ใดแวะไปกับผ่านไป
อ่า
ถือว่าเป็น FC สาวน้อยอย่างเหนียวแน่น
ครับผม
คือกันพี่น้องตั้งแต่กี้เพิ่นว่าบ่ได้มาติดตามเด้ตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นเซียนพระเด้
แม่นครับ
พี่สนิทน่ะ
อืมจากเส้น
เออ
ซองแต่ผ้า
ผัก
ซ่อม
เป็นเซียนพระ
แม่น
จนเมียเว้าให้
ซ่องเจ้าพระ
อืม
บัดนี้ยุบเบิ่งนำกันเลยบัดนี้
<laughs>
เพราะว่าผมก็อยากเลิกไปทั้งพระเลิกแล้ว
เป็นจังซี่หลายเด้พี่สุ ก็คือว่าตอนแรกก็ติดตามแต่เฮาเนาะพอหลังๆมากอะ พอได้เข้ามาเบิ่งนำเฮาน่ะแหม่ติดไปเบิดแต่กี้แม่เฒ่าข่อยพอเบิ่งแน่ แม่เฒ่าข่อยเบิ่งละคร
ผมจะเว้าวันฟัง มื้อนั้นวันที่26มีนา
อืม
ผมจะไปหาหมอนี่แหละ
อืม
ผมเบิ่งคลิปแรกของน้อง ผมก็เพิ่งหาก็เบิ่งเนาะแฟนบอกบัดที่นี่
อืม
ผมจะไปหาหมอ27 26นะผมเบิ่งน้องอะตี 2ลุกตี 4ไปหาหมอสักคน้
โอ
อืม
อ่อนซ่อน
เบิ่งรอบแรก
เบิ่งรอบแรกมื้อเดียวแต่ว่า
แต่ฮอดตีสอง
อืม
ก็บ่แม่นรอบไปเรื่อยๆผม
<laughs>
อืม
ก็เบิ่งไปเรื่อยๆจนทุกมื้อนี้บ่ได้นั่นเลย บ่ได้
ตะกี้
ปะบ่ได้
ตะกี้เว้าคลิปข่าวน้องบ่ได้เว้าแล้วไห้ก่อนแหม
เบิ่งตลอด
มันเป็นจั่งใดคือบัดยามฟังเพลงฟังอิหยังจั่งซี้เนาะ
อืม
หมู่นี้เฮ็ดหลายช่อง
อืม
เฮ็ดหลายช่องเทิงเฮ็ดหลายเพจบัดนี้มื้อนั้น ลงคลิปน้องอุ๋งอิ๋ง เอาไปลงอีกช่องหนึ่งบ่ได้ลงช่องหลักคิดว่ามันสิบ่ขึ้นนะคิดว่าคนสิบ่อันนี้คือบอกอีหลีได้พอน้องเพิ่งเข้าใหม่เนาะบัดนี้เจ้าของก็เล่นข่าวอั่นข่าวแรงๆลงในช่องหลัก บัดตื่นยามมื้อเช้ามาปรากฏว่าคลิปน้องอุ๋งอิ๋งน่ะคนเบิ่งเป็นหมื่นน่ะก็เลยว่าเอ้า เด็กน้อยผู้นี้หัวตั้งแต่ขึ้นกับวงหมอลำ
เบิ่งเอาโลดว่าโทน
แล้วเป็นหยังคนคือเบิ่งหลายขนาดนี้ก็เลย
ครับ
เบิ่งแตะปกโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ละล่ะ
ว่าบ่ธรรมดาแล้ว
เบิ่
ซุ่มเก็บเคสโทรศัพท์
งแต่เคโทรศัพท์โลด
อีพ่อสนิทโลดนี่ อีพ่อเอิ้นอีพ่อซื่อๆได้อายุเพิ่นค่อนข้างสิหลายกว่าเฮาล่ะล่ะแต่ว่า
หน้าเพิ่นบ่ทัน
ก็
หน้าเพิ่นยังหนุ่มอยู่
ได้ไปหน้าเพิ่นยังหนุ่มอยู่
อืม
50ย่าง56
นั่นจังซั่นแหละ
ประมาณ
หน้าเพิ่นยังหนุ่มอยู่
ก็รุ่นพ่อผมหมดละแม่ผมก็59
อืม ไอ้โทน40กว่า
โอ้ย เห็นหน้า
อย่าเว้าเถอะติ
เห็นหน้าตาผมไปจังซี่นี่ผมยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนี่
อ๋อทั้งสั้นละเนาะขอบคุณพี่สนิทอีกครั้งกับพี่สุ
ครับผม
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม
ครับ ผู้ใหญ่ใจดีพ่ออยู่สาย
สุขภาพแข็ง
ขอบคุณ
ทักทายเพิ่นได้พี่น้องขอ
แรง
ขอบคุณ
ไปซื้อของ
ไปทางนั้น
ขอบคุณพ่อ
ใจดี
ครับ
ใหญ่คำผานครับขอบคุณครอบครัว
ขอบคุณ
พ่อใหญ่คำผานครับมังกรอีสานเนาะครับเนาะกะ
ครับ ค่ะขอบคุณช่องพี่พลด้วย
ที่มาร่วมโต๊ะถือว่าเป็นเกียรติอย่างหนึ่งเลยครับพี่น้อง
โอ้ยไปเจียดได้ที่เขาสิฮ้อนั่นนะ
<laughs> มื้อแลงเดี๋ยวอาจสิมีคลิปหลุดก็ได้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวโทนสิย่างนำก้นเลย
ว้าย คลิปหลุดไผล่ะโทน
ดูแลใส่กันเด้อ
เฮ้ย
ดูแลใส่กันเด้อ
คลิปหลุดไผล่ะโทน
ก็รอติดตามครับพี่น้อง
ดูแลซอยกัน
มื้ออื่น
ดูแลใส่กัน
อาจสิมีคลิปหลุดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นคลิปหลุดผู้ใดนะพี่น้อง มื้อแลงโหลดบ่ได้สิไปโหลดอยู่บ้านมื้ออื่นครับ
คือว่าต้องร่วมกันรับผิดชอบได้นี่เป็นห่วงหลาย
แม่น อันน้อยน้อยมึงโทรหาทนายเขาหน่อยเลยเด้อ
<laughs>
เช็คมาขอกฎหมายว่าแท้สิพ่อฟ้องหมิ่นประมาทได้บ่ เอาจังซั่นพี่น้องขอบคุณหลายๆ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ